ความเท่
สวัสดีค่ะหนึ่งพาเที่ยวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์เปิดใหม่กันค่ะ ซึ่งไม่ไกลมาก ลานนี้จะอยู่แถวแก่งคอย สระบุรีค่ะ ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราเลยไปแวะหาอะไรทานกันก่อนค่ะ เรามาแวะทานบะหมี่ที่ร้านศรีสุวรรณ ร้านนี้เรามากินกันบ่อยมาก บะหมี่แห้งหมูกรอบหมูแดง เกี๊ยวน้ำ และข้าวหมูกรอบหมูแดง เมนูประจำที่มาทีไรเป็นต้องแวะกิน และยังมีหมูสะเต๊ะ เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มอร่อยมาก ร้านนี้อยู่ในตัวเมืองแก่งคอย ถ้าจะตามรอยมาให้สังเกตจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยค่ะ เรากินกันอิ่มแล้วก็ได้เวลาเดินทางกันต่อค่ะ จากร้านก๋วยเตี๋ยวก็เดินทางไปต่ออีกไม่ไกลแล้วค่ะ ตรงนี้เราจะยูเทิร์นแล้วให้สังเกตที่ห้างโลตัส เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างๆห้างโลตัสค่ะ ซอยนี้ค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ จริงๆ ถ้าสังเกตเราจะเห็นป้ายร้านผัดไทย คอยบอกทางไปร้านตลอดเลย เราตามป้ายร้านผัดไทยไปก็ได้ค่ะ ไปเส้นทางเดียวกัน พอเลยร้านผัดไทยไปแล้ว ก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วค่ะ ก็จะถึงลานกางเต็นท์แล้วค่ะ ลานกางเต็นท์ 24 AM Camping ที่เราจะมากางกันในวันนี้ ลานใหม่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ถึงแล้วค่ะ ลานกางเต็นท์ 24 AM Camping ที่เราจะกางกันในวันนี้ค่ะ จอดรถเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปแจ้งชื่อที่เราจองกันมาค่ะ หันไปอีกที คุณหนึ่งปีนรั้วเฉยเลย ไม่ยอมเข้าไปตรงทางเข้า เดี๋ยวเฮอะเดี๋ยวเฮอะแจ้งชื่อแล้ว เราก็ได้เวลาไปเดินหาจุดกางเต็นท์กันค่ะ เรามาถึงก็มีสมาชิกมากางกันเยอะพอสมควรแล้ว ที่นี่จะไม่มีการจองล็อกล่วงหน้า ใช้ระบบมาก่อนสามารถเลือกพื้นที่กางได้ก่อนค่ะ เราก็เดินหาจุดกางเต็นท์ไปเรื่อยจนมาเจอจุดกางเต็นท์ที่มุมริมน้ำมุมนี้ แต่ว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่ ก็สู้แดดกันไปค่ะ เราเลือกจุดกางเต็นท์ได้แล้ว ให้คุณหนึ่งไปเลื่อนรถมาจอดใกล้ๆจุดกางเต็นท์ก่อนค่ะ แล้วเราไปขนของมากางเต็นท์กันค่ะ วันนี้เราได้ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่กันค่ะ คุณหนึ่งได้ถอยเต็นท์ตัวใหม่มา เต็นท์เสาลมค่ะ กางเต็นท์หน้าหนาว ลมค่อนข้างจะแรง เลยต้องจัดเต็นท์เสาลมมาสู้ลมกันค่ะ วันนี้ก็เลยได้เป็นวันที่เปิดฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่กันค่ะ ลานกางเต็นท์ 24 AM Camping อย่างที่บอกไปค่ะ จะเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ โดยมีค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่ 250 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี เข้าพักฟรีค่ะ ที่นี่จะรับจำนวนจำกัดนะคะ มาก่อนสามารถเลือกพื้นที่ได้ก่อน แนะนำให้จองมัดจำล่วงหน้ามาก่อนด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ค่ะ แต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้ไปรบกวนผู้อื่น แอร์เคลื่อนที่นำมาได้ แต่คิดราคาเพิ่มเติมสำหรับค่าแอร์เคลื่อนที่ต้องสอบถามที่ร้านเพิ่มเติมนะคะ คุณหนึ่งกางเต็นท์เสร็จแล้วก็มานั่งหลบแดดค่ะ กางเต็นท์คุณหนึ่งบอกว่าไม่เหนื่อย แต่เหนื่อยเพราะว่าแดดแรงต้องไปสู้กับแดดมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูเต็นท์ด้านในกันค่ะ เต็นท์เสาลม Mountain 8.0 กว้างมากค่ะ ด้านในมีช่องใส่ของให้ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็มีช่องสำหรับท่อแอร์ด้วย ตัวหลังคาสามารถเปิดผ้าเพื่อรับแสง หรือจะเปิดดูดาวตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ มีหน้าต่างทั้งซ้ายทั้งขวา สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทางค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดข้าวของเข้าเต็นท์กันต่อค่ะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้พาไปชมลานกางเต็นท์เต็มๆกันค่ะ จากทางเข้าลานเราจะมาเจอกับบริเวณลานจอดรถรอบลานกางเต็นท์เลยค่ะ ที่นี่จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เป็นพื้นราบ โดยทำตรงกลางให้เป็นเหมือนวงเวียน สามารถกางเต็นท์ได้โดยรอบของพื้นที่ลานเลยค่ะ โดยจะมีฝั่งที่ติดกับแม่น้ำป่าสัก ซึ่งสามารถมาตกปลาได้ค่ะ โดยจะมีชาวบ้านมาตกปลาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่จะเป็นลานพื้นสนามหญ้า โดยจะทำทางหินไว้สำหรับเป็นทางเดิน เพื่อสะดวกในการเดินและเข็นของค่ะ สำหรับห้องน้ำของที่นี่ตกแต่งน่ารักมากเลย แบ่งฝั่งชายและฝั่งหญิงค่ะ ห้องน้ำสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ โดยจะมีจุดล้างจานและทิ้งขยะอยู่ข้างๆฝั่งห้องน้ำหญิงค่ะ ที่นี่ยังมีบริการเหมาน้ำแข็งค่ะ คิดคนละ 20 บาท สามารถเติมได้จนกว่าจะเช็คเอาท์เลยค่ะ บรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์จะตกด้านหลังเต็นท์เราค่ะ ซึ่งด้านหลังมีต้นไม้ใหญ่ เลยไม่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกเลยค่ะ ที่นี่จะอยู่ในตัวเมืองแก่งคอย ซึ่งสามารถออกไปซื้ออาหารหรือของใช้ได้ง่ายเลย หรือเราจะกด Delivery 7-Eleven หรือว่า Delivery อาหารตามแอปต่างๆ ให้มาส่งถึงร้านก็ยังได้ค่ะ ที่ร้านก็มีบริการสั่งชุดหมูกระทะ วันนี้เราเลยใช้บริการสั่งชุดหมูกระทะมากินกันค่ะ อากาศวันนี้เริ่มจะเย็นแล้วเหมือนกันค่ะ ทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ แซ่บๆ
ย่างแซ่บๆจ้า แซ่บ ว่ะ กินข้าว
ทานหมูกระทะกันอิ่มแล้ว เราพาไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของที่ลานกันค่ะ แสงกลางคืนของที่นี่สวยมากเลยค่ะ มุมหน้าเต็นท์เราได้แสงสะท้อนน้ำ เลยได้ภาพสวยๆมาให้ชมค่ะ บรรยากาศยามเช้า อากาศกำลังดีเลยค่ะ เย็นสบาย ลมแรงพอสมควรเลยค่ะ เต็นท์สู้ลมกำลังดีเลย สมคำล่ำลือเลยค่ะ นิ่งกริบ แต่จุดที่เรากางจะมีเครื่องปั๊มน้ำ เราจะได้ยินเสียงเครื่องปั๊มน้ำเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืนเลย แต่ถ้านอนฟังในเต็นท์ก็นึกว่าเป็นเสียงน้ำตกเหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่กลัวจะนอนไม่หลับ แม่แนะนำให้กางที่จุดเดียวกับเรานะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านหน้าเต็นท์เราพอดีเลย พอพระอาทิตย์ขึ้นก็เริ่มจะร้อนเลยค่ะ คุณหนึ่งเลยรีบทยอยเก็บของค่ะ เต็นท์เสาลมก็ดีไปอย่างค่ะ กางง่ายเก็บง่าย แต่ต้องไล่ลมดีๆหน่อย แต่น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และตัวเต็นท์ค่อนข้างจะใหญ่ กินพื้นที่รถพอสมควรเลยค่ะ สำหรับทริปนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า คุณหนึ่งจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ